สวัสดีค่ะ 12 ราศีค่ะ ราศีเมษธาตุไฟกับไตรมาสที่ 2 นะคะ เดือนเมษายน พฤษภาคม และมิถุนายนค่ะ มาวางแผนกันค่ะ เกี่ยวข้องกับหุ้นส่วนนะคะ ฝ่ายตรงข้าม เพศตรงข้ามค่ะ มีการเงินความผันผวนเปลี่ยนแปลงไป ได้พบกับท่านสวสูงวัยเป็นโครงการ การลงทุนนะคะ การแต่งงานก็คือการลงทุนอย่างหนึ่งพบกับคน เก่าคนแก่นะคะมีเกณฑ์เป็นคนที่ผ่านร้อนหนาวมา ฟ้าผ่าเปี้ยงสายฟ้าแลบนี้ ก็มีการขัดแย้ง ไปเย้าแย่หยอกล้อเล่นอีกคนแต่อีกคนก็ เลือกแล้วลงตัวต่อไป move on ทะยานไปข้างหน้าแล้วค่ะ ชีวิตลงตัวแล้วตนเองค่ะ เกิด การจบสิ่งเก่าเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆทะเลาะวิวาทกัน ไม่สามารถร่วมทีมงานกันได้ กับ การจบสิ้นไปนี้เป็นเรื่องราวของ อารมณ์นะคะ เจ้าอารมณ์ ชีวิตจะลงตัวได้นะก็ เปลี่ยนแปลงนะคะ ทะยานมุ่งไป สู่สิ่งใหม่ๆที่ลงตัวแล้วนะกับสิ่งที่คุ้นเคยกัน ได้พบกับคู่ที่มีวัยแตกต่างก็ได้มีบุตรหลาน ร่วมกันนะคะ มี ทั้งผู้มีประสบการณ์ และ คนอ่อนวัย หนุ่มสาวมาร่วมการงานณตึกระฟ้าแห่งหนึ่งในเมืองกรุงนะคะก็ได้ร่วม ทีมงาน ด้วยความกระฉับกระเฉง move on ไปข้างหน้าแล้วค่ะ ชาวเมษนะคะ เดือนพฤษภาคมที่เห็นอยู่นี้ก็ Temperance พฤษภาคม วินาศทางไกลจบสิ้นไปต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลเบื้องหลังการได้รับการสนับสนุน เบื้องหลังนะคะ สุภาพการแต่งงาน การเดินทางความสำเร็จการยกย้ายเปลี่ยนแปลง ดาววินาศกับดาวสุภะไปทับลัคนานะคะ มีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลง โยกย้ายบ้านโยกย้ายงานโยกย้ายคู่นะก็ได้ลงจากคานนะคะคุณหญิงคุณนายคุณชายไฮโซนะคะการเงินดีมีการศึกษาความรู้ดี อันนี้ก็ อารมณ์สวิงขึ้นขึ้นลงลงเพราะไปเกี่ยวข้องกับสตรีแม่แม่เราก็ต้องปรับตัวปรองดองเข้าหานะคะแตกต่างกันทางทัศนคติแตกต่างกันทางการเลี้ยงดูพื้นเพเราไม่เหมือนกันเปรียบเทียบกันไม่ได้นะคะปรับทัศนคติใครที่ปรับตัวได้คนนั้นก็เหมือนพบกับสายฝนฤดูหนาวก็ผ่านไปนะฝนตกทั่วฟ้ามีความ เมตตาไม่เลือกที่รักมักที่ชังเขามาเพื่ออะไรมาเพื่อให้เราได้ เรียนรู้ปรับทัศนคตินะคะรุ่มอร่วยปรองดองกลมเกลียวกันตนเองก็มีพลังงานที่จะ ชีพจรลงเท้าเปลี่ยนแปลง ชีวิตไปสู่การเริ่มต้นฉลอง การเงินมีจับจ่ายใช้สอย ได้พบคู่ ได้แต่งงานคนต่างถิ่นนะ การเดินทางชีวิตสำเร็จแล้วมีการเงินจับจ่ายใช้สอยมีพลังที่จะ มีบุตรนะอุ้มท้องตั้งครรภ์เฉลิมฉลองมงคลสมรสมีธุรกิจเล็กๆมั่นคงแล้วก็บริหารต่อไปนี่ก็ได้พบกับเพศตรงข้ามฝ่ายตรงข้ามที่มีฐานะการเงิน เป็นเศรษฐีไง ปฏิวัติปฏิรูปเปลี่ยนแปลงพ้นเปลี่ยนแปลงไปชีวิตเปลี่ยนไปแล้วค่ะการได้พบคู่ผูกพันกันมั่นคงนี้ก็นำให้ชีวิตได้เกิดการเปลี่ยนแปลงก็คิดบวกเข้าไว้นะคะ ไม่ไปขยายความกับใครค่ะเรา มี สิ่งที่มีแล้วยินดีกับสิ่งที่ได้ค่ะอันนี้ก็ เดือนมิถุนายน The Moon The Star and the Chariot นะ Chariot อัศวินนักรบ The Moon นี่ก็ดาวตัวแทนของสุภะกับวินาศนะคะ ก็สิ่งเก่าของเก่าของแก่ของห่างไกลไปแล้วนะอันนี้ก็ไปเจอ คนที่ผ่านการหย่าร้างผิดหวังมาแล้วนะล้มแล้วมีเรือพ่วงมาหนึ่งลำนะคะ ว่าสนับสนุนให้ตนเองได้พบกับการเปลี่ยนแปลงนะคะมีรถหลักทรัพย์บ้านที่ดินมีธุรกิจโรงงานใหญ่โตบริหารเองนะคะคนเก่งนะคะ ดูนะ ดูมุทะลุอารมณ์สวิงนะขึ้นขึ้นลงลงก็ปรับตัวคิดบวกเข้าไว้ The Star นี่ก็ได้ลาภการงาน สถานที่สวยโออาโรราในเมืองกรุงทะยานมุ่งไปข้างหน้านะคะ คน รีบร้อนใจร้อนนิดหนึ่งนะคะ The Star นี้ได้ลาภนะ ประสบความสำเร็จ มีความหวังกำลังใจไม่ท้อแท้นะ มีการงานอาชีพที่มั่นคง ใหญ่โตนะคะหาลาภผลต่อไปด้วยตนเอง ได้ มีสตินะคะ มุ่งมั่น การเปลี่ยนแปลงนี้จะไปสู่ความมั่นคง ผูกพันกับคู่นะไปยาวๆการเงินนี้ ไม่มีปัญหาด้านการเงินนะคะมีหุ้นส่วนมาสนับสนุนตนเองนะคะก็ได้ มีความคิดที่สดใสนะคะข่าวดีที่รอคอยนะคะฟ้าเปิดสดใสก็ได้บริหาร โฆษณาประชาสัมพันธ์ลุยไปข้างหน้านะคะ มุ่งมั่นเป็นคนเก่งนะคะอุปสรรคจะผ่านพ้นไปได้ด้วย เลือดของนักสู้นะก็ได้ทำงานทางด้านสุขภาพงานการกีฬาแล้วก็งานทางด้าน ความสวยความงามนะคะ มีหลักแหล่งที่อยู่อาศัยของตนเองครบแล้วค่ะ ผิดหวังบ้างสมหวังบ้างเดี๋ยวมันก็ผ่านไปอันนี้ ไม่สมดังใจหวังนะในเรื่องคู่เท่าไหร่ มีเรือพ่วงมาหนึ่งลำค่ะ ก็เราก็ ดูแลสิ่งที่ รับผิดชอบ โชคดี ที่ได้มาจากอีกฝ่ายนะคะ โรงเรือนโรงงานนะคะมี การบริหารด้วยตนเองค่ะ ได้ลาภ ได้ผู้ใหญ่ทางไกล อุปถัมภ์ค่ะ มีรถหลักทรัพย์บ้านที่ดินนะคะมุ่งมั่นไปข้างหน้าค่ะ Communication เชื่อมโยงเครือข่ายถึงกันต่อไปนะคะ Connection ไม่ต้องกลัวค่ะว่าอะไรจะอยู่ใต้น้ำคนสวยคนหล่อคนงามนะคะ Beauty นะมีแต่คนอยากเข้าใกล้ชิดนะคะ ก่อนจะตก ก่อนจะ เป็นดอกบัวโผล่รับแสงตะวันอันสดใสนะคิดบวกเข้าไว้ก็ตกเป็นเหยื่ออารมณ์ซะก่อนนะคะโชคดีค่ะ